สวัสดีค่ะ CPG Professional วันนี้เราจะมา Open Box เครื่องพ่นยาแบต สิบหก ลิตรของ EUROX ค่ะ รุ่น T in วัน ทำไมคำว่า T in วัน คืออะไร เราจะมาบอกกันนะคะ คือตัวนี้นะคะสามารถโยกได้เป็นแบตเตอรี่ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวใดๆ ก็คือจะมีหลอดไฟ แอล อี ดี เพิ่มมานะคะจำนวนหนึ่งหลอดค่ะ ตัวนี้สามารถใส่กับกล่องเครื่องพ่นยาได้ค่ะ โดยจะมีสายสำหรับเสียบพอดีค่ะ หลอดไฟนะคะจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ โดยข้อต่อปลั๊กนะคะจะเป็นแบบนี้ ซึ่งจะใส่ตรงนี้นะคะ
ใส่ที่ชาร์จแบตลองเสียบดูดิมันติดไหมอะไร
อ่า นี่นะคะจะแดงสว่างแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเป็นการประกอบแบบโยกให้ดูค่ะ ตัวนี้ได้ทั้งแบบโยกแล้วก็แบบแบบแบตเตอรี่นะคะ โดยเราจะเปลี่ยนตรงสายค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น แปดสิบสอง โวลต์ แปด แอมป์ค่ะ แล้วจะมี cut off นะคะอยู่ที่ สี่จุดแปด บาร์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพลาสติกหนานะคะ ตัวนี้ที่กล่องนะคะแล้วเราจะมาดูกันนะคะ หัวที่แถมในกล่องนี้นะคะ ก็จะมีจำนวน สาม หัวค่ะ โดยจะมีหัวตรง หัว หัวแยก แล้วก็หัวบัวนะคะ โดยสีจะหวานแหววมากเลยนะคะ จะเป็นสีชมพูค่ะ อันนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ ก็คือรูก็จะเท่ากับตัวหลอดไฟเมื่อกี้เลยที่เป็น แอล อี ดี ค่ะ สามารถเสียบได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเวลาไปกลางนานะคะ ก็คือใช้แล้วแบตหมดก็สามารถโยกได้ค่ะ คือมันจะเป็น T in วัน นะคะ ก็คือเวลาแบตหมดก็โยกได้ แล้วก็สามารถใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ได้เวลากลางคืนค่ะ เพื่อเพิ่มแสงสว่างนะคะ เวลาเดินทางอะไรแบบนี้ค่ะ
อ้อม
ต่อไปนะคะเราจะมาทดลองเวลา
พ่น
พ่นนะคะ
ใส่น้ำ
เวลาใส่น้ำนะคะ เราต้องอัดน้ำนะคะไปที่รูที่ออกนะคะ เพื่อกระตุ้นถังนะคะ เพราะว่าถังยังไม่ผ่านการใช้งานมาก่อนนะคะ อันนี้เราจะลองอะไรก่อน
แบตเตอรี่
ต่อไป
ลองแบตเตอรี่ก่อน
เราจะลองแบตเตอรี่ก่อนนะคะ โดยแบตเตอรี่เนี่ยเราจะใส่ทางข้อข้างนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาสอนใช้สวิตช์ปิดเปิดนะคะ ตัวนี้จะเป็นปิดเปิดนะคะ ถ้าเปิดก็คือสามารถเร่งได้เลย นี่มันจะเป็นเร่งตลอดเวลานะคะ จะเป็นฝุ่นละออง หัวที่เราใช้ในการทดลองนะคะ จะเป็นหัวตรงค่ะ ต่อไปนะคะเราจะปิดปุ่มนะคะ โดยจะไปอยู่ที่เลขศูนย์ เราก็คือสามารถเร่งตัวนี้นะคะ เป็นเป็นวอลลุ่มค่ะ ไม่ได้พี่
ได้ เดี๋ยวพี่ปิดไว้ พี่บีบอันนี้ไว้ ลองดู อันนี้ ลอง
เราก็จะเร่งตรงนี้เอานะคะ อยู่ที่เลขศูนย์เราจะเร่งวอลลุ่มเอาค่ะต่อไปนะคะก็คือเราใช้แบตเตอรี่ เมื่อใช้แบตเตอรี่หมดเราก็มาลองโยกกันดูค่ะ โดยเราต้องถอดสายจากข้างนี้นะคะออก แล้วไปต่ออีกฟากหนึ่งค่ะ อ่า เราจะมาต่อกับข้างบนนะคะ เวลาโยกนะคะก็คือโยกตามปกตินะคะ เราจะมาดูนะคะว่าเวลาเราโยกนะคะ ลมจะออกมาน้ำจะออกมาดีไหมคะ เนี่ยก็จะเป็นฝุ่นละออง เหมือนแบตเลยค่ะ ตัวนี้ ขอขอบคุณค่ะ